เนาะนะครับการใช้งานเบื้องต้นโทรศัพท์พื้นฐานของ iPhone ก็คือการฝึกการปัดใช้หนึ่งนิ้ว ปัดมาทางซ้าย อ่าหนึ่งนิ้วปัดไปทางซ้ายเร็วโอเค
การตั้งค่า
อันนี้คือการเลื่อนไอคอนย้อนกลับ การถอยหลังการ select ไอคอนย้อนกลับ แต่ถ้าหากว่า select ไอคอนไปด้านหน้าเราก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวา
คาพีไมเดต้า
อ่าโอเค
สองครั้งเพื่อเปิด
ถ้าเจอแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะต้องการที่จะเลือกไอคอนใดไอคอนหนึ่งแล้วใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง เร็วๆนะครับนะ
คาพีไมเดต้าคาพีไมเดต้า
เยี่ยมมากนะครับ <laughs> ทีนี้อันนี้กดผิดใช่ไหม
อืม
iPhone สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หรือสูงกว่าไม่มีปุ่ม Home วิธีการเข้าสู่หน้าหลักก็คือไปที่หนึ่งนิ้วลากจากล่างสุดขึ้นมาหนึ่ง step อันนี้เกินละอันนี้เกิน ลากใจเย็นๆช้าๆหนึ่งนิ้ว
หน้าจอโฮม
อ่า
สองครั้งเพื่อ
อันนี้ถ้าอันนี้คือมาปุ่ม Home แล้วนะ ถ้าต้องการปิดแอปเมื่อกี้เนี่ยเรากดผิดเราต้องการปิด